สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ รุ่นรวยรวยรวย ลักษณะเหรียญด้านหน้าของท่านนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งยอง แขนขวาของท่านนะครับ จะมีการตอกโค้ดคำว่าคูณลงไปนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะเขียนคำว่าที่ระทึก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานบรรจุ พระสารีริกธาตุนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการซื้อหาเช่าหากันอยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆนะครับ เหรียญนี้ราคาจะไม่ค่อยสูงมาก ดูจากขอบนะครับ ดูจากขอบจะมีรอยตัดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ห่วงจะมีการปิ้นนิดหน่อยนะครับ ห่วงด้านหลังนะครับ จะมีการปิ้นออกมา เหรียญรุ่นนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ผ่านการใช้งานครับ เหรียญรุ่นนี้ ดูจากเหรียญนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้างขนแมวนะครับ เต็ม โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ